แน่นอนครับการที่ศาลจะอนุมัติออกหมายจับบุคคลใดคนหนึ่งนั้น ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาวณิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในวันนี้ในกรณีทนายอานนท์นำพา ถูกจับกุมตามหมายศาล การที่หลายคนออกมาเรียกร้องออกมาห่อตะโกนบอกว่าปล่อยอานนท์ปล่อยอานนท์ และก็พยายามที่บอกว่าการกระทำของเจ้าที่รัฐไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น เรื่องนี้มันก็เป็นกรณีที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ แน่นอนครับการที่ศาลจะอนุมัติออกหมายจับบุคคลใดคนหนึ่งนั้น ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย ในกรณีที่พนักงานสอบสวนนะครับ ได้รับคำร้องทุกข์กล่าวโทษ ว่ามีผู้กระทำความผิดตามกฎหมายกระทำความผิด และเป็นความผิดที่ อยู่ในเขตอำนาจของพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจยื่นคำร้องต่อศาล แน่นอนครับศาลก็จะพิจารณาดูว่าพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนนำเสนอต่อศาลนั้น เป็นกรณีที่ผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในมาตราไหน และฐานความผิดใด และก็มีหลักฐานเพียงพอ แก่การรับฟังว่าการกระทำดังกล่าวของคนผู้ถูกกล่าวหานั้นเป็นความผิดหรือไม่ ประเด็นสำคัญคือศาลจะพินิจพิจารณาดูที่พยานหลักฐานเสียก่อนนะครับว่าการที่ ผู้ร้องก็คือพนักงานสอบสวนนำเสนอคำร้องต่อศาล กรณีจะขอออกหมายจับได้มันต้องเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ มาตราหกสิบหกนะฮะเรามาเรียนกฎหมายนิดหนึ่งหมายจับ เหตุที่ออกหมายจับได้ มีดัง ต่อไปนี้ นะฮะเหตุออกหมายจับนะครับ วงเล็บหนึ่งนะครับเมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่า บุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิดอาญา ซึ่งมีอัตราโทษอย่างสูงเกินสามปี นะฮะ สองวงเล็บสองนะครับหรือมีหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิดอาญา และมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนี หรือ จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่น ถ้าบุคคลนั้นไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรือไม่สามารถหรือไม่มาตามนัด หมายเรียก หรือตามนัดดูไม่มีข้อแก้ตัว อันควรให้สันนิษฐานว่าบุคคลนั้นจะหลบหนี นั่นก็หมายความว่า กรณีบุคคลหนึ่งเนี่ยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด และความผิดนั้นมีอัตราโทษอย่างสูงเกินสามปี คือศาลนี่สามารถออกหมายจับได้เลย งั้นก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะเสนอคำร้องต่อศาล ว่านายกอไก่ขอไข่กระทำความผิดฐานนั้นฐานนี้ แน่นอนครับ ความผิดตามประมวลกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกนั้นเป็นความผิด ที่มีอัตราโทษอย่างสูงเกินกว่าสามปี พนักงานสอบสวนเห็นว่าการที่ทนายอานนท์นำพาถูกกล่าวหานั้นเป็นกรณีที่เข้าข่ายตามมาตราหกสิบหกวงเล็บหนึ่ง อนุหนึ่งก็ร้องขอต่อศาล ให้ศาลออกหมายจับ วันนี้ศาลก็ออกหมายจับให้แล้ว หลังออกหมายจับแล้วแน่นอนครับก็เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนที่จะนำหมายจับนั้นไปแจ้งให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ไปดำเนินการจับกุมตัว แน่นอนครับวันนี้ทนายอานนท์ก็ถูกจับกุมตัว ในกรณีที่ถูกกล่าวหาว่า กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหก ในกรณีที่มีการปราศัย กรณีเลียนแบบในกรณีที่ ปราศัยจับจ้วงหรือกรณีเรียก ร้องให้มีการปราศัยและก็มีการเรียกร้องข้อเรียกร้องต่างๆในวันที่สามสิงหาคมสองห้าหกสาม หมายจับเดิมนั้นคือวันที่ สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกสามแต่นี่เป็นหมายจับใหม่ ในความผิดเมื่อวันที่สามสิงหาคมสองห้าหกสาม เหตุเกิดที่สน.ชนะสงคราม แน่นอนครับจับตัวได้ ก็นำตัวไปที่สน.ที่เกิดเหตุ การจับกุมตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นทนายความที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ศาลอาญา การที่ทนายอานนท์ไปยื่นคำร้องต่อศาลหรืออธิบดีศาลบอกว่าขอให้เพิกถอนหมายจับนั้น มันเป็นบทบัญญัติของกฎหมาย นะครับเป็นสิทธิ์นะฮะกฎหมายให้อำนาจพนักงานสอบสวนนะครับ กฎหมายบอกชัดเจนว่าเหตุออกหมายจับได้นั้นเหตุที่ออกหมายจับได้ มีดังต่อไปนี้ เห็นไหมฮะ เมื่อมีหลักฐานอันควร เมื่อหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทำความผิด อาญา ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสามปี คือตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียก นะฮะไม่มีกฎหมายบอกว่าต้องออกหมายเรียกก่อน นะครับเป็นสิทธิ์ของพนักงานสอบสวนที่ว่ากฎหมายให้อำนาจนะครับ ในการเสนอออกหมายจับ มาต้องออกหมายเรียกก่อนหนึ่งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม แม้ว่าจะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแต่ ตำรวจใช้เหตุ อันดับแรกก็คือกรณีความผิดอย่างสูงเกินสามปี ก็เสนอออกหมายจับได้เลยเมื่อศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้ว ก็ออกหมายจับ แน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นกรณีที่ฝ่ายกล่าวหาไปกล่าวหาทนายอานนท์นำพาว่า กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหก ซึ่งเป็นความผิดต่อความมั่นคง แห่งรัฐ หลายคนบอกว่าวันนี้ทนายอานนท์จะสามารถประกันตัวได้หรือไม่สามารถยื่นคำร้องขอประกันตัวได้นะครับ สามารถยื่นคำร้องขอประกันตัวได้ แต่ส่วนมากพนักงานสอบสวนจะไม่ให้ประกันตัว นะฮะบอกว่าเรื่องนี้เป็นคดีมีอัตราโทษสูง เกรงว่าหลบหนีดังนั้นก็จะขอ นำตัวไปฝากขังไปขออำนาจศาลขอฝากขัง ตำรวจจับกุมตัวพนักงานผู้ต้องหาแล้วนี่มีหน้าที่ จะต้องสอบสวนและทำสำนวนให้เสร็จภายใน สี่ถึงแปด ชั่วโมง ทำไม่ทันหรอกครับดังนั้นการทำสำนวนทำไม่ทัน พนักงานสอบสวนก็จะนำตัวไปขออำนาจศาลขอฝากขังเพื่อผัดฟ้อง วันนี้หน้าที่ของทนายอานนท์ก็คือจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธ คำให้การของทนายอานนท์ก็ถือว่าเป็นกรณีให้การและก็ผูกพันในกรณีที่จะพิจารณาคดีของศาล แน่นอนครับให้การปฏิเสธอยู่แล้วให้การปฏิเสธก็ต้องแสดงพยานหลักฐานว่าเหตุใดถึงมีการจัดการชุมนุม และก็เป็นกรณีทำถูกต้องตามกฎหมาย ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นไม่ได้ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย หลายคนวันนี้บอกว่าประกันตัวได้ไหมยากครับยื่นได้ครับ สามารถยื่นได้คนที่จะมีอำนาจ อนุมัติให้มีการประกันตัวได้หรือไม่นั้นก็คือ ผู้กำกับการ นะฮะผู้กำกับการสถานีตำรวจ สน สงสนสงครามนะครับ ถ้าหากไม่ให้ประกันตัวแน่นอนครับพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกา ก็จะนำตัวไปฝากขัง ในเขตหน้าศาลที่ออกหมายจับ ถ้าหากศาลวิเคราะห์อย่างหลักฐานแล้วว่า มีพฤติการที่ไม่หลบหนี และไม่ฝ่าฝืนต่อข้อกำหนดหรือเงื่อนไขที่ศาลวางกำหนดไว้ศาลก็อาจจะให้ประกันตัวก็ได้ ก็เสี่ยงนะครับเรื่องนี้ถ้าหากเป็นการกรณีกระทำความผิดซ้ำ พรุ่งนี้ก็จะรู้ว่าทนายอานนท์นั้นจะได้ประกันตัวหรือไม่ เป็นกรณีความผิด คนละความผิด คนละฐานความผิดไหมเป็นความผิดฐานเดียวกันแต่เป็นกรณีต่างกรรมต่างวาระนะครับ ส่วนกรณีที่ทนายอานนท์ถูก พนักงานสอบสวนสนสำราญราชราชนะครับยื่นคำร้องขอให้เพิกถอน เอ่อคำร้อง ในกรณีที่ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากว่ากระทำตัวผิดเงื่อนไข ของศาลก็เป็นอีกคดีหนึ่งแต่คดีนี้ก็คนละคดี นะครับการไต่สวนก็เป็นเรื่องหนึ่งในวันที่สิบเอ็ด แต่ที่แน่วันนี้พี่น้องประชาชนที่รักครับก็เป็นกรณีที่หลายคนนะครับ ออกมาเรียกร้อง ออกมาตะโกนบอกว่าปล่อยอานนท์ปล่อยอานนท์นั้นมันปล่อยไม่ได้หรอกครับ เพราะกฎหมาย บัญญัติว่า เมื่อควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ นะอำนาจในการควบคุมก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน และก็ อำนาจที่จะนำตัวไปฝากขังก็เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย ถ้าหากว่าไม่สามารถสรุปสำนวนให้แล้วเสร็จภายใน สี่ถึงแปด ชั่วโมง ก็นำตัวไปฝากขัง พรุ่งนี้ต้องติดตามตัวนะครับติดตามใหม่ว่า ศาลจะ มีคำสั่ง รับคำร้องฝากขังหรือไม่ แน่นอนครับเมื่อศาลเป็นคนอนุมัติออกหมายจับ เมื่อพนักงานสอบสวนไม่สามารถที่จะสอบสวนและก็รวบรวมหลักฐานให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ไปยื่นคำร้องขออำนาจศาลขอฝากขังตัวนายอานนท์ ต่อศาลศาลต้องรับคำร้อง และศาลก็จะมีคำสั่งให้ออกหมายขัง ตัวทนายอานนท์ไว้ในระหว่างการสอบสวน ถ้าทนายอานนท์นะครับประสงค์จะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว แน่นอนพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมหลักทรัพย์หลักประกันไป และก็ต้องเขียนคำร้องต่อศาลว่าเหตุที่ขอปล่อยตัวชั่วคราวนั้น เพราะอะไรและมีหลักประกันว่าจะไม่หลบหนีและก็ไปไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานศาลก็อาจจะปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างการสอบสวน พรุ่งนี้ต้องไปรอลุ้นที่ศาลนะครับว่าทนายอานนท์นั้นจะได้ประกันตัวหรือไม่ ผมบอก พี่น้องประชาชนแล้วว่ากฎหมายคือกฎหมาย เมื่อบัญญัติ นะการกระทำและก็ความผิดไว้ การที่บุคคลใดคนหนึ่งไปละเมิด แล้วฝ่าฝืนแน่นอนครับก็ต้องถูกจับกุม หลายคนที่มีหมายจับนะฮะในกรณีที่ศาลอาญาออกหมายจับเมื่อวันที่หกสิงหาคมสองห้าหกสาม ทางที่ดีนะครับไปมอบตัว ไปมอบตัวอาจจะมอบตัวต่อพนักงานสอบสวน สน.ท้องที่เกิดเหตุหรือไปมอบตัวต่อศาลก็ได้ แสดงความบริสุทธิ์ใจครับ ว่าเรานี้เป็นบุคคลตามหมายจับ และไม่มีพฤติการหลบหนี และประสงค์ต่อสู้คดี แน่นอนครับศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราวแน่นอนการที่เรารู้แล้วว่าเราถูกออกหมายจับมีข่าวคึกโครมแต่เรายังหลบหนีอยู่นี้ ก็เป็นพฤติการที่เรา ศาลอาจจะมองว่านะครับเป็นกรณีที่ มีพฤติการจงใจฝ่าฝืนต่อกฎหมาย แน่นอนครับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นเป็นหลักสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่กฎหมายกำหนดไว้ ในการต่อสู้คดี เมื่อผู้ถูกกล่าวหาถูกกล่าวหาว่าทำความผิดตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาคดีถึงที่สุด ก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เราก็ให้สิทธิ์แก่ผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกกระทำ หรือผู้ถูกกล่าวหาว่า ต้องหาคดี วันนี้แน่นอนครับหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยในกรณีออกมาต่อต้าน ออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองข้อเรียกร้องที่เรียกร้องมาสิบข้อนั้นเป็นกรณีที่คนไทยยอมรับไม่ได้เสียงส่วนใหญ่นะครับ ส่วนคนที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลง อำนาจลดทอนอำนาจพระมหากษัตริย์ ก็เป็นกรณีที่มีความประสงค์และเข้าใจว่าทำได้ แน่นอนครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นได้บัญญัติ หมวดที่หนึ่งหมวดที่สองเกี่ยวกับ ประเทศไทยแล้วก็พระมหากษัตริย์ไว้ การที่จะไปแก้หรือก้าวล่วงหรือจับจ้วงนั้นมันต้องมีเหตุนะครับแต่กรณีถ้าหากว่ามีเหตุมันก็เป็นกรณีที่เป็นบ่อนทำลายราชบัลลังก์ ผมพูดมาโดยตลอดครับว่าการที่เราเป็นคนไทยนั้นเราต้องสำนึก และก็อยู่ภายใต้กฎหมาย วันนี้เกิดปรากฏการณ์มากมายมีนิสิตนักศึกษา ไปที่กระทรวงศึกษาธิการไปเป่านกหวีดและขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย มันเป็นวัฏจักรนะครับ ในรอบหลายสิบปีรอบหลายปีที่มีการรัฐประหารและก็ มีการแข่งแย่งอำนาจกันของฝ่ายการเมือง และก็ประชาชนเห็นว่าองค์กรทางการเมือง ไม่บริหารราชการให้เป็นไปโดยถูกต้องชอบธรรมก็ออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองก็เป็นปกติ แต่การเรียกร้องนั้นต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายถ้าหากเกินเลยกว่ากฎหมาย ก็อาจเป็นเหตุทำให้ถูกจับกุมคุมขัง ชัดเจนครับแจ้งครับวันนี้ทนายอานนท์ถูกคุมตัวอยู่ที่สน.ชนะสงคราม และก็ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหลักๆคือมาตราหนึ่งหนึ่งหก ส่วนจะได้ประกันตัวหรือไม่นั้นวันนี้ฟันธงเลยว่า ไม่สามารถประกันตัวได้ก็จำเป็นต้องนอนในห้องขังหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้เช้าทานกาแฟ ทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ หลังจากที่พี่น้องประชาชนที่มีความรักใคร่กับทนายอานนท์ก็จะนำอาหารไปที่ห้องขัง หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วแน่นอนครับตำรวจก็จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาล ในอำนาจควบคุมและอำนาจพิจารณาคดี ศาลก็จะพิจารณา ประการแรกว่าจะรับ ตัวทนายอานนท์ไว้ตามคำร้องขอฝากขังหรือไม่ ถ้าหากศาลรับไว้ศาลก็ออกหมายขัง และก็นำตัวทนายอานนท์ไปขังไว้ที่เรือนจำ แต่ระหว่างที่ทนายอานนท์จะนำตัวถูกไปขังไว้เรือนจำ ก็เป็นสิทธิ์ในการที่ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว อ้างว่าตัวเองไม่ทำความผิดและมีภาระหน้าที่ ต้องดำเนินการอาจจะติดว่าความให้แก้ต่างคดีให้ลูกความ และก็ไม่มีพฤติการหลบหนี และประสงค์ต่อสู้คดีศาลก็จะพิจารณาพยานหลักฐาน แต่ถ้าหากศาลวางข้อกำหนดนะฮะว่าไม่ให้ไปทำความผิดซ้ำอีก ถ้าหากทำความผิดซ้ำก็เป็นกรณีเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐ และก็เป็นกรณีก่อกวนหรือคุกคาม ความสงบเรียบร้อยหรือสิ่งดีของประชาชนก็อาจจะถูก ยกเลิกนั่นก็หมายความว่ายกคำร้องไม่ปล่อยตัวชั่วคราว ก็เป็นเหตุทำให้ทางคุณอานนท์ต้องถูกนำตัวไป ขังไว้ที่เรือนจำในระหว่างการพิจารณาคดี พี่น้องครับนั่นคือหลักกฎหมายที่มีบัญญัติไว้โดยชัดแจ้ง วันนี้ก็เห็นใจนะครับในฐานะเป็นวิชาชีพเดียวกัน ถ้าหากว่ารู้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้น การกระทำของตัวเองนั้นเป็นกรณีฝ่าฝืนต่อกฎหมายแต่ไม่ยับยั้ง และเชื่อมั่นในความคิดส่วนตัวของตัวเองแต่ไม่ยึดหลัก ประโยชน์สาธารณะและกรณีเป็นการกระทบสิทธิ์ ของบุคคลที่หลายคนให้ความเคารพรักนั่นคือประมุขของประเทศ และก็เป็นกรณีฝ่าฝืนต่อกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดี พี่น้องครับนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นจริงผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์และมาให้ความเห็นด้านกฎหมายกับพี่น้องประชาชน วันนี้ต้องทำใจนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของทนายอานนท์ ทนายอานนท์ต้องถูกขังไว้ที่ ห้องขังของสน.ชนะสงครามหนึ่งคืน ส่วนพรุ่งนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันใหม่ว่าศาลจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ก็ลองติดตามดูนะครับ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งอะไรพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเป็นทนายความอัยการพิพากษา ถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดีการกระทำของเรานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนดีของสังคมแล้ว พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล